บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ก็คือทางกลับบ้านเรานะคะ ตอนเช้าก็แวะเอากบไปให้พ่อที่บ้านใช่ไหมแล้วแม่นะเขาทำแกงขาย เขาก็มีเมนูหลายอย่างเนาะ แต่ว่าเราเอาไอ้ต้มแซ่บหมูเครื่องในหมูเนี่ยนะคะ มากินหนึ่งถุง แล้วแม่เขาก็เลยบอกว่า เอาไปให้ย่ามึงด้วยที่โรงสี ก็เลยได้เอามาอีกชุดหนึ่งก็เลยได้แวะเอาไปให้แม่ย่านะคะ แม่ย่าเขาก็เลยให้แกงปูระแวกระดาม <laughs> ถ้าภาษาส่วยใช่ไหมภาษาส่วยแฟนเขาบอกว่าอะไรนะ ระแวกระตามใช่ไหมแต่ถ้าภาษาเขมรอีสานใต้เขาจะบอกว่าระเวียกระดาม กระดามก็คือปู ภาษาท้องถิ่นเนาะ ตอนเช้าเนี้ยก็ไม่ต้องทำกับข้าวค่ะสบายๆมีคนทำให้เรียบร้อย <laughs> เมื่อเช้าเอาไปให้พ่อใช่ไหมพ่อเขาก็รีบเอากบอะไปขังไปไง ก่อนที่เขาจะไปทำงานไง เราก็รีบมาบ้านเหมือนกันเพราะกลัวว่าเดี๋ยวสามีเขารอนานไง เราก็เลยมา ไม่นานหรอกค่ะก็กินไปไม่กี่คำหรอกเนาะยาทวดเขาก็เดินมา ก็เลยเรียกยาทวดกินข้าวด้วย ยาทวดอะเขาถือถ่านมาด้วยไงเขาจะเผาไอ้เปลือกหอยแครงค่ะเพื่อนๆนี่จะสับสนกับหอยแครงกับหอยนางรมมาก ไม่ค่อยได้แบบพูดไงมันก็เลยจะสับสนเขาจะเผาหอยแครงค่ะเขาก็เลยเอามาเผาที่บ้านเรานะคะเพราะว่าเราอะมีเตาใหญ่ไงบ้านยาทวดก็มีเตาเล็ก ก็เลยให้ยาทวดไอ้เผา ที่นี่เลยจะได้แบบดูเขาไงว่าเขาทำอะไรเขาก็นั่งเผาของเขานี่แหละ ก็ไม่เคยเห็นหรอกมันนานแล้วเนาะวิถีชีวิตแบบนี้เนาะส่วนมากเขาก็ซื้อปูนอยู่ตลาดเอามากินง่ายๆดี แต่ยาทวดเขาแบบกินแบบโบราณไงเหมือนยายทวดเราที่ตายไปแล้วไงเขาก็จะกินแบบนี้แล้วเขาจะเผาเอา คนโบราณเนาะเขาก็ยังชอบ รสชาติเดิมของเขาอยู่ เราก็ได้แบบแอบมาถ่ายคลิปแกไงแกก็ ถามอะไรแกไม่ค่อยได้ยินหรอกค่ะเพราะว่าแก80กว่าแล้วเนาะแกหูแกไม่ค่อยได้ยินต้องพูดดังๆไง แล้วก็แวะมาไอ้ คลิปเมื่อวานที่เราทำปูไง ปูที่สามีเอามาเนี่ย เราก็แบ่งเอาไว้ทำปูดอง ปูดองนี่เราทำคลิปไปแล้วนะคะ รอบที่แล้วอะเราทำคลิปไป รอบนี้เราก็ไม่ได้ทำขั้นตอนอะไรมากไง เพราะเราเคยบอกไปแล้วไงในคลิปที่แล้ว แล้วก็สามีเนี่ยเขาก็กำลังจะ แช่ข้าวเปลือกเนาะเพราะเขาจะเอาไปหว่านในนาปรังไง เดี๋ยวจะไปดูสามีหว่านข้าว เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิป เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะจ๊ะ